ที่ดินอันนี้ดีมากเลย เพราะว่า ตูดกว้างนะคะ ก็จะเหมือนกับเป็นถุงเงินถุงทองนั่นเองนะคะ
ตั้งเป้าหมายชีวิตในทุกๆปี แล้วก็พบว่าไม่เคยสำเร็จเลยสักที
สวัสดีค่ะทุกคน MadameNez มาแล้วค่ะ กับคืนวันพฤหัสนะคะ ทุกสองทุ่มค่ะ รายการอสังหาโชว์ที่ดีที่สุดของวงการนะคะ วันนี้MadameNezและทีมงานก็เช่นเคยค่ะ เราคัดทรัพย์นะคะ เด่นๆ แล้วก็ในทำเลดีนะคะ ราคาคุ้มค่ามาให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ ซึ่งโดยปกตินะคะ อย่างที่ประกาศไปแล้วนะคะว่าที่ดินในปัจจุบันนะคะ ราคาเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะทำให้หาที่ดินแปลงใหญ่อะค่ะได้ยากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการขยับขยายนะคะของอาการทำธุรกิจนะคะ หรือว่าการขยับขยายของที่อยู่อาศัยเนี่ยเริ่มออกไปรอบๆนอกกรุงเทพมากขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่คิดจะทำเป็นเขาเรียกว่าโกดังเก็บของหรือปั๊มน้ำมันหรือว่าโรงงานต่างๆนะคะ ก็เริ่มขยายออกไปนอกเมืองมากขึ้นนะคะ ที่ดินผืนนี้ที่MadameNezและทีมงานคัดมานะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ขับรถเนี่ยถ้าพูดถึงใจกลางกรุงเทพก็จะไม่ถึงไม่ถึงสองชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ ไกลจากเซ็นทรัลเวสเกตไปเพียงแค่ห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวMadameNezจะพาไปดูนะคะว่าที่ดินเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นะคะ ดูค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นที่ดินที่เห็นจากภาพมุมบนนะคะ ก็คือเราใช้โดรนนะคะถ่าย ก็คือจะเห็นมองไปเนี่ย ก็คือที่มีการเขาเรียกว่ามีโครงสร้างอยู่ต่างๆ แล้วที่ดินเนี่ย บางคนก็จะบอกโอ้ที่ดินอันนี้ดีมากเลย เพราะว่า ตูดกว้างนะคะ ก็จะเหมือนกับเป็นถุงเงินถุงทองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปต่อเราก็จะเห็นในภาพนะคะว่าจะมีเป็นบ่อน้ำตรงนี้แค่นี้นะคะ เพราะที่ดินทั้งหมดเนี่ยมีถมแล้วเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยในรายละเอียดนะคะ ซึ่งMadameNezและทีมงานทำเป็นวิดีโอให้แล้วนะคะ เดี๋ยวดูกันเลยนะคะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ตั้งอยู่ที่อำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ดินมีขนาดเนื้อที่ สี่สิบห้า ไร่ สามงาน สิบสาม ตารางวา ติดถนนสี่เลน เส้น สามสี่ศูนย์ บางบัวทอง สุพรรณบุรี ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ภายในที่ดินประกอบไปด้วย อาคารพาณิชย์สามชั้น สี่คูหา อาคารเก็บสินค้าเนื้อที่ประมาณ สี่พัน ตารางเมตร บ่อน้ำสองบ่อ ขนาด สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางวา และ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ หากสนใจเข้าชมพื้นที่แปลงนี้ สามารถติดต่อบริษัท The Props ตามรายละเอียดด้านล่างที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็คือที่ดินที่ madame nazz และทีมงานนำมาเสนอนั่นเองนะคะ อย่างที่ในวิดีโอเนี่ยอธิบายไปแล้วนะคะว่าที่ดินตรงนี้นะคะมีด้านหนึ่งที่ติดถนนใหญ่นะคะ คือเส้น สามสี่ศูนย์ นะคะ ที่เป็นเส้นบางบัวทองนะคะ ตรงนี้นะคะ คือมีหน้ากว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรนะคะ และส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านที่เป็นมุมตรงนี้นะคะ คือ หกสิบ เมตรค่ะ เหมือนกับว่ามันเป็นปากถุงนะคะ เหมือนเป็นปากถุงเวลาเราเป็นถุงเงินถุงทองอย่างนี้นะคะ ส่วนด้านข้างนี้นะคะก็คือ สี่ร้อยห้า เมตร อีกด้านหนึ่งคือ สองร้อยหกสิบสาม เมตรนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะที่ติดกับถนนด้านนี้นะคะก็คือกว้าง สองร้อยสิบ เมตรนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นที่ดินที่เป็นผืนใหญ่แล้วก็ผืนสวยเลยนะคะ เพราะที่ดินทั้งหมดเนี่ยคือ สี่สิบห้า ไร่สามงานกว่าๆนะคะ ซึ่งที่ดินผืนนี้อย่างที่แจ้งไปในวิดีโอนะคะว่าจะมีอาคารอยู่หนึ่งหลังข้างหน้านะคะ ซึ่งอาคารพาณิชย์สามชั้นสี่คูหาเนี่ยก็สามารถที่จะเขาเรียกว่า renovate หรือใช้งานได้นะคะ เพราะโครงสร้างยังดีอยู่มากนะคะ และต่อจาก ตรงอาคารนะคะก็จะมีโกดังค่ะ ซึ่งเป็นโกดังขนาดใหญ่ที่มีเนื้อที่ถึง สี่พัน ตารางเมตรเลยนะคะ ที่ทำให้คือเราสามารถนำไปใช้เก็บสินค้าได้เลยนะคะ ซึ่งมันเราแค่ไปเขาเรียกว่าทำความสะอาดทัชอัพนิดหน่อย แล้วก็มีการซ่อมแซมหลังคาเล็กน้อย เพราะว่าจะมีหลังคาบางส่วนที่มันอ่าเขาเรียกว่าเสียหายนิดหน่อยนะคะ ตามกาลเวลานั่นเอง และก็มีบ่อน้ำสองบ่อ ซึ่งบ่อน้ำตรงนี้เนี่ย ถ้าใครนะคะไม่ได้มีแผนจะทำโครงสร้างเราสามารถเก็บบ่อเนี้ยไว้ทำอ่าเขาเรียกว่าอะไรทำบ่อน้ำสำหรับถ้าเกิดว่าเราจะมีบางส่วนที่ทำเกษตรกรรมอะไรก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ถมไปนะ เพราะบ่อมันไม่ได้ลึกมากนะคะ อย่างที่ บ่อน้ำสองบ่อเนี่ย บ่อหนึ่งประมาณสองร้อยกว่าวา อีกบ่อหนึ่งร้อยกว่าตารางวาเท่านั้นนะคะ ทีนี้เราเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของอาคารพาณิชย์ค่ะ อันนี้คืออาคารพาณิชย์สามชั้นสี่คูหาที่อยู่ใกล้ๆถนนเลย คือถ้าเกิดเราเข้าไปทางถนนใหญ่นะ เราผ่านถนนใหญ่สามสี่ศูนย์เนี่ย พอเรา เข้าไปในที่นิดนึงนะคะ ด้านขวามือเราก็จะเห็นอาคารพาณิชย์ ตรงนี้เนี่ยนะคะ ด้านตรงนี้ที่ madame nazz นะคะ ให้ดูตรงนี้ค่ะ คือถนนใหญ่นะคะ และตรงนี้ก็คือเป็นอาคารนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าโครงสร้างของอาคารเนี่ยยังดีอยู่มากนะคะ เราเพียงแต่ไปเรโนเวทอะไรภายนอกเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ อีกมุมหนึ่งของอาคารค่ะ นี่คือด้านหน้านะคะ ต่อมาเราไปดูที่อาคารเก็บสินค้านะคะ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ สี่พัน ตารางเมตรนะคะ ซึ่งใหญ่เลย เดี๋ยว madame nazz และทีมงานจะให้ดูภายในนะคะ นี่คือภายในเห็นไหมคะ พื้นเนี่ย แล้วก็หลังคาเนี่ยโครงสร้างยังดีอยู่มากนะคะ นี่ค่ะคืออีกด้านหนึ่งนะคะ ถ้าโครงสร้างไม่ดีนะคะ ทีมงานของมาดามแนทคงไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะคะ อันนี้คือมุมที่มาดามแนทเล่าให้ฟังว่าจะเป็นมุมที่หลังคามันหลุดล่อนไปเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเราสามารถซ่อมแซมได้ อันนี้คือภาพที่ดินโดยรอบนะคะ คือที่ดินมันก็จะมีนอกจากที่เป็น โกดังสินค้าตรงนี้แล้วนะคะเขาก็จะมีที่ดินกว้างๆรอบๆที่คุณเห็นอะไรที่ปลักหักพังนี่ไม่ใช่อาคารเก่าๆนะคะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้ใช้เป็นพื้นที่ที่เก็บเขาเรียกว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างที่แบบเหมือนกับว่าเวลามีที่จะไปก่อสร้างที่ใหญ่ๆนะคะเขาจะมีการซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเก็บเอาไว้นะคะ เยอะๆเขาก็จะเอาบางส่วนเก็บในโกดังบางส่วนก็เก็บไว้ด้านนอกที่เป็น outdoor นะคะ ที่คุณเห็นเนี่ยค่ะนี่คืออีกมุมหนึ่งนะคะของที่ดินค่ะ ที่ดินทั้งหมดอย่างที่บอกนะคะก็คือ สี่สิบห้า ไร่ สาม งานกว่าๆนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นที่ดินที่ติดถนนเส้น สามสี่ศูนย์ บางบัวทองสุพรรณบุรี ซึ่งที่ดินผืนนี้นะคะอยู่ไม่ไกลจากอ่าเขาเรียกว่ากาญจนาภิเษกนะคะ ซึ่งไกลประมาณแค่ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ สามสิบ นาทีนะคะซึ่งต้องบอกว่าที่ดินละแวกที่อยู่ใกล้กาญจนาภิเษกเนี่ยราคาพุ่งสูงนะคะ เกิน ห้า ล้านบาทต่อไร่นะคะ แต่ที่ดินผืนนี้ต้องบอกว่าราคาถูกไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เพียงแค่เดินทางมาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าที่นี่นะคะมันเป็นที่ดินผืนใหญ่นะคะ สามารถนำไปพัฒนาได้หลากหลาย เพราะว่ามันมีทั้งระบบน้ำแล้วก็ระบบไฟนะคะ ที่ติดตั้งโดยสมบูรณ์แล้วนะ คุณไม่ต้องไปขอใหม่โอ้ไปขอเสามาตั้งไปขอให้เขาเดินระบบน้ำมาไม่ต้องเลย เพราะว่าทั้งโกดังนะคะ แล้วก็ อาคารเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ทำระบบน้ำไว้ เมื่อก่อนเนี่ยที่ดินผืนนี้ด้านหลังเนี่ยเป็นอาคารเรือนพักของคนงานนะคะ ซึ่งมีน้ำไฟใช้พร้อมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าซื้อที่ดินผืนนี้ไปแล้วจะได้แต่ที่ใหญ่ แต่ว่าคุณต้องมาเสียเงินหลักล้านนะคะ เพื่อจะเดินระบบน้ำกับไฟนะคะ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นที่ดินแปลงที่คุ้มค่านะคะ อย่างที่มาดามแนทบอกนะคะว่าเราจะไม่ได้เสนอขายที่ดิน เพราะว่ามันมันถูกแต่เราเสนอที่ว่ามันคุ้มค่านะคะ และทำเลดี แต่ที่ดินแปลงเนี่ยบังเอิญบังเอิญว่าราคามันดีด้วยนะคะ นะคะ อันนี้คือตัวอย่างไอเดียของการพัฒนาที่ดิน ถ้าคุณอยากจะทำแบบเดิมๆทำเกษตรนะคะ ทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าที่สำหรับปลูกข้าวก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้กิจการการค้าข้าวก็ดีนะคะ โดยเฉพาะเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้พิสูจน์แล้วว่าใครก็ตามนะคะที่ทำการด้านเกษตรนะคะ ถือว่าเป็นการเลี้ยงให้ชาวโลกเลย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเมื่อมีสถานการณ์ที่จำเป็นมาขนาดนี้อาหารก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเนี่ยค่ะพัฒนาที่ดินคุณจะทำไร่ก็ได้นะคะ นะคะหรือว่าคุณอยากจะทำพัฒนาให้คนมาท่องเที่ยวก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะคือไอเดียการพัฒนาที่ดินตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าที่ดินผืนนี้มีศักยภาพที่ดีมากเพราะอยู่ไม่ไกลกรุงเทพนอกจากนั้นนะคะอยู่ใกล้อำเภอบางซ้ายเลยแล้วใกล้อำเภอเสนาด้วยแล้วก็ใกล้อำเภอลาดบัวหลวงด้วยล่ะค่ะก็คือไม่ไกลจากกรุงเทพนั่นเองนะคะจากตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเพียงแค่สามสิบนาทีเท่านั้นเองนะคะห่างจากกรุงเทพก็คือไม่ถึงสอง คือประมาณชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วเพราะว่าห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียงแค่ห้าสิบนาทีเท่านั้นเองค่ะ มันก็จะมีใกล้แหล่งความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นตลาดนะคะโรงงานที่ใหญ่ๆเยอะมากโดยเฉพาะโรงงานเถ้าแก่น้อยก็ไปอยู่แถวๆนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย madame Nazz และทีมงานนะคะขอนำเสนอที่ดินแปลงนี้ให้เป็น ทรัพย์ประจำวันของสัปดาห์นี้เลยนะคะที่เรานำมาเสนอค่ะอย่างที่บอกแล้วว่ามีปากตรงนี้นะคะไว้เก็บเงินเก็บทองได้เพราะ ภาพเนี่ยเหมือนถุงเงินถุงทองเลยนะคะแล้วก็ที่ดินตรงนี้นะคะก็คือมีสภาพเขาเรียกว่ามีสิ่งปลูกสร้างบางอย่างที่คุณพร้อมใช้งานนะคะหรือถ้าบางคนสนใจบางทีอาจจะเป็นปั๊มน้ำมันใหญ่ๆนะคะบริษัทน้ำมันอยากจะมีที่ดินไว้ห่างไกลบ้านคนเพื่อที่จะเป็นโกดังเก็บสินค้าหรือทำที่เก็บน้ำมันก็ได้เลยนะคะเพราะว่าที่ดินผืนนี้ไม่ได้อยู่ใกล้กับแหล่งแหล่งเขาเรียกว่าแหล่งอยู่อาศัยของคนนะคะแต่ว่าละแวกนั้นที่เดินทางไประยะประมาณสักห้านาทีสิบนาทีก็จะใกล้กับโรงงานใหญ่ๆเยอะพอสมควรนะคะก็ยินดีนะคะที่จะ พาไปชมถ้าเกิดว่าคุณสนใจก็คุณติดต่อทีมงานแล้วก็madame Nazz ได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรูปแปลงที่ดินอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือรูปแปลงที่ดินเต็มๆนะคะที่คุณจะเห็นค่ะช่วงนี้นะคะ คนหลายๆคนเนี่ย work from home นะคะและทางกิจการธุรกิจใหญ่ๆต่างๆเนี่ยก็มีการปิดกิจการไปบ้างหรือไม่ก็ให้พนักงาน work from home กันบ้างนะคะแต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีที่จะมีการวางแผนขยายกิจการในแง่ที่ว่าการซื้ออสังหาริมทรัพย์ตอนนี้ก็คือจะเป็นตลาดของผู้ซื้อเพราะว่าได้ทรัพย์ดีทำเลดีแล้วก็ราคาที่คุ้มค่านั่นเองค่ะเหมือนกับที่ดินแปลงนี้เหมือนกันนะคะเป็นที่ดินที่แปลงใหญ่สี่สิบห้าไร่กับสามงานกว่าๆแล้วก็ราคาขายเนี่ยเพียงแค่สองล้านเจ็ดต่อ ไร่เท่านั้นนะคะเทียบแล้วก็แค่หลักไม่กี่พันต่อตารางวาเท่านั้นเองนะคะซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะคะสำหรับที่ดินที่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะเพียงแค่ห้าสิบนาทีอ่ะ จาก Central Westgate เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ในเรื่องของราคานะคะราคานี้นะคะค่าธรรมเนียมทุกรายการไม่ว่าจะเป็นการโอนค่าภาษีหักหน้าที่จ่ายหรือค่าอากรต่างๆเนี่ยก็คือผู้ซื้อและผู้ขายนะคะก็ชำระกันฝ่ายละครึ่งนั่นเองนะคะซึ่งmadame Nazz และทีมงานก็ยินดีนะคะถ้าหากคุณอยากจะนำเสนอราคาแล้วก็อยากจะเขาเรียกว่าต่อรองอะไรต่างๆmadame Nazz และทีมงานก็ยินดีที่จะเสนอให้ค่ะนะคะ นี่ค่ะ ที่ดินผืนนี้นะคะ สี่สิบห้า ไร่ สาม งานกับ สิบสาม ตารางวานะคะ แล้วก็มีรูปหน้าตาเป็นถุงทอง แถมอยู่ใกล้ถนนใหญ่เส้น สามสี่ศูนย์ นะคะ โดยมีหน้ากว้างที่ติดถนนใหญ่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็คือติดกับถนนอีกด้านหนึ่งนะคะ สองร้อยสิบ เมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็มีด้านยาวนะคะ สี่ร้อยห้า เมตร แล้วก็ สองร้อยหกสิบห้า เมตร ตามภาพที่ madame nazz โชว์เอาไว้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ คุณสามารถติดต่อได้นะคะ ตามข้อมูลที่ให้ไว้เลยนะคะ ก็คือเบอร์โทรศัพท์นะคะ อีเมล และ ไลน์ ซึ่งเป็น ไลน์ แอดนะคะ หรือคุณจะสแกนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะมาพูดคุยกันแล้วก็นัดชมได้เลยค่ะ madame nazz และทีมงานยินดีให้บริการ สวัสดีค่ะ คุณเนติพงศ์ที่ดินน่าสนใจใช่ไหมคะ ค่ะ ที่ดินน่าสนใจมากเลยนะคะ สำหรับที่เป็นนักลงทุนหรือว่าเป็นเจ้าของโรงงาน เป็นเจ้าของโกดัง หรือเป็นเจ้าของกิจการปั๊มน้ำมันต่างๆ ก็สามารถติดต่อเข้าเยี่ยมชมที่ดินได้ค่ะนะคะ หรือถ้าใครนะคะที่เป็นนายหน้านะคะ ทางเราก็ยินดีนะคะที่จะร่วมงานด้วยนะคะ คุณสามารถติดต่อเพื่อที่จะนำเสนอลูกค้าได้เลยค่ะ madame nazz และทีมงานยินดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ madame nazz และทีมงานนะคะ ก็ต้องจบไลฟ์นี้ไปก่อนนะคะ ในเรื่องของที่ดินนะคะ ที่อยู่ใกล้กรุงเทพคือที่ดินที่อยู่ที่บางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ถ้าสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามนะคะ ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทางไลฟ์นะคะ ที่เพจ madame nazz นะคะ กดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดนะคะ เวลาที่มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันนะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากดูคลิปวิดีโอต่างๆ ที่เป็นเรื่องราว สามร้อยหกสิบ องศา เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์การตกแต่งนะคะ หรือไอเดียที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ คุณสามารถไปกดติดตามได้ทาง YouTube นะคะ ชื่อช่อง madame nazz ค่ะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ รวยใช่ว่าอสังหาเรื่องใกล้ตัวนะคะ เพราะมันสามารถสร้างความมั่งคั่งให้คุณได้ค่ะ วันนี้ madame nazz และทีมงานนะคะ ขอจบไลฟ์ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ ไปแล้วล่ะค่ะ